ป่าลูกชิ้นปลากายร้านแกงป่าศรีย่าน โอ้ คนอย่างเยอะเลยนะคะ ร้านแกงป่าค่ะ คนสั่งก็เยอะเลยไอติมก็มีนะคะ นี่ครัวเขาก็เปิด ข้างบนก็เป็นแอร์ มีเมนูนะคะ เมนูเขาก็เปิดโล่งนะคะโอ้ทำกันอุตลุดเลยก็ขายดีนะ ป่าศรีย่านนะคะ เมนูก็น่ากินมากเลยค่ะ ก็จะมีแกงป่าที่เป็นไฮไลท์ของเขาอะแกงป่ากุ้ง แกงป่าปลาช่อน หมูป่าปลาดุกฟูอะไรนะคะ ชอบแบบไหนก็สั่ง อันนี้แกงส้มก็มี ร้านชื่อแกงป่าก็ขึ้นชื่อเรื่องแกงป่านะคะ ก็มีเมนูอื่นด้วยเป็นผัดสตอผัดกุ้งกะปิอะไรต่างๆก็มีนะคะ มีผัดวุ้นเส้น ผัดเห็ด เมนูกะเพราก็มีค่ะ กะเพราหมูกะเพราเนื้ออะไรนะคะ เป็นข้าวก็มี หรือว่าเป็นยำประเภทต่างๆ เป็นน้ำพริกกะปิก็มีนะคะ ไข่ปลาดุก ทอดกระเทียมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แกงส้มผักรวมปลาช่อนทอด อืม ปลาเป็นปลาทอดนะ ร้อนๆเลยค่ะ ข้าวหอม ปลาดุกฟู แกงส้ม ไข่ปลา ทอดกระเทียม เจียวกุ้งสับมาพร้อมซอส ป่าลูกชิ้นปลากาย ร้านแกงป่าค่ะ ไอติมกะทิใส่ข้าวเหนียว ไอติมทุเรียนไม่ใส่ข้าวเหนียว ไอติมกะทิใส่ข้าวเหนียว ไอติมทุเรียนไม่ใส่ข้าวเหนียว ร้านแกงป่าเขาก็มีของขายด้วยนะคะ ข้างในเป็นของที่ซื้อกลับบ้านได้ค่ะ นี่ข้าวหอมมะลิถุงละยี่สิบ อันนี้ก็เป็นเป็นเซตเหมือนกันนะคะ เลือกเอาตามชอบนะคะ มีหลากหลายเมนูค่ะ ปลาดุกฟูก็มี ผัดผัดปลาดุกทอดกรอบนะคะ นี่นี่เขาก็สั่งเป็นกลับบ้านนะคะ เป็นชุดชุดชุดเลยค่ะ หมูหวานขนมก็มีนะคะ ขนม ชุบแปดสิบ มัสมั่นไก่ ไข่พะโล้ มัสมั่นไก่
คุณจิ๊บให้พี่นายก่อนลูก
นี่เป็นแกงส้ม แกงเขียวหวานเนื้อก็มีค่ะ
ขอใส่ถุงให้พี่นายก่อน
ถุงละร้อย ร้อยห้าสิบค่ะ แกงเขียวหวานเนื้อ เป็นแกง แกงป่าหมู แกงป่า แกงป่าเนื้อ ก็มีผัด นี่เป็นแกงป่าเหมือนกันนะคะ หมูจ๋าร้อยสิบบาท กุ้งกระเทียม
สองเจ็ดศูนย์
กินข้าวผัดกุ้งก็มีร้อยหนึ่งนะคะ ชะอม ผักสดสามสิบ น้ำพริกกะปิสามสิบ ปลาดุกฟูผัดพริกขิง ยำขนมจีน ผัดวุ้นเส้นนะคะ ไข่คั่ว กุ้ง สตอ สตอ กุ้งกะปิ ทำเป็นสำเร็จแล้วนะ โอ้ อันนี้ไข่ตุ๋นแปดสิบ คั่วกลิ้งหมู หนังปลาดุกห้าสิบ ปลากายผัดฉ่า ผัดเผ็ดหมูป่าก็มีค่ะ ปลาดุกฟู หมึกสดผัดฉ่า เมนูขนมค่ะ มีพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน
ทานได้นะ
อ๋อ เป็นลอดช่อง ของเป็นของร้านแกงป่า
ข้างหน้าร้านแกงป่า
อ๋อค่ะ มีขนมหลายอย่างนะคะ มี
มีสลัดมีเต้าหวยนมสดพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนน้ำตาลสูตรแก้ร้อน
เป็นเมนูสั่งกลับบ้านค่ะ